ไม่ได้ไปไหนนี่เดี๋ยวนี้
มันอย่างที่ออกทีเดียวนะ
เดี๋ยวไม่ได้เปรียบเทียบกันครับ
แดงเนี่ย
ไม่ได้เปรียบเทียบกัน ไม่ได้เปรียบเทียบกันครับ
นี่ ทั่วไป
สลากนี่มาขอเลยขอหวยปะเนี่ย
อาตีมาแย้งอย่างที่เลย
ที่เขาสลักมาได้นะ
วันที่
ตา13
13 14
14
เออได้ไหน โอ้ย
ปากกับหาง
โอ้ปากมันแดงไงยังคนใจรีบนี่
เออตาเป็นสีน้ำตาลกันมั้ง
เออ
โอ้นั่นเป็นมันนั่นได้มา
ให้มันหันทับ
ใช้เดี๋ยวนี้ก่อน
ให้มันล่ะ
น่าชอบสีทองมากกว่า
เจ้า
นี่เหมือนไฟญี่ปุ่นเลย
มันเงาแดดลงเงาแสงลง
ใส่ปืนบอลวัน
เอาปืนละมันสะท้อน
เข้าไปในปืนมืดๆนะบอล
มันสะท้อน
ยกไปทางเก้าอี้
จับมันได้ก่อนนั่นที
เข้าไปปุ่นนั่นน่ะ
บอกไปแหละ
ซ้าย
เคยวันก่อนเคยได้เตี้ย ปีก่อนละให้โบไปพลิกกันเร็วๆเลย
มันล่ามมาอยู่ข้างเพ่
น้องมาอยู่ทางนี้อยู่ข้างซ้ายไป นี่เลยออกกันหมอ
นี่ตามก็จะถ่ายจริงถ่ายภาพจริงนะ
อีได้เนาะ
ได้เดี๋ยวเอาผักคนหนู
คนหมู
จ้า
ไม่ใช่
โรงเรียนปิดเลยลูกล่ะ
เจ้า
ขยันหน้า
เจ้า
เออ ชุมน้ำตัวนี้ลงไป
ฉันต้องไปเอาหมู
แขนไปหางนะ
เนี่ยเลย ปากแดงฟิเล่ไว้เนาะยังสาวน้อยเนาะ
ไหน
ปากแดงฟิลี่ไว้เนาะ
ไหน
เอาล่ะเป็นสาวน้อยนี่
ลิงลิงลิงมันหันที
ไม่ครับมันเย็นเลยครับ
ขออาจารย์หงเลย
ขาวขาวอย่างที่หัวจะนั่นอ่ะพี่แล้วนะ
ถ้าผมตึ้งมันปึ้ง
พี่ไปรับ
น้องมักต้มเป็ดเจ็บบ่
มันต้องเป็น
นี่น้องให้กินก็ต้มเป็ดสีนี่ นี่ไง
เอาไปปล่อยของทาน
เห็นดูมันเป็ดนั้นขอ เขาโจกขอลาบก่อนเลย เป็นจะให้ยังเขาโจกขอลาบต้องคิดไว้ไง
ขอให้ปอบดูนี้หลับ
เนี่ย
เขาพอเบียวิครับ
มีลาบไปซื้อกับบึ้น
ก็จะลาแต่ก็
ห้ามขายเบียร์เดี๋ยวลุงจริง
จำแห้งมาได้เลย
ขายน้ำขายไป
ต้องเบาๆหน่อย
กำแมง
วิธี
ขออนุญาต
ต้องกำเบากำนัก เอา ป้าคนไล่
เอาไป
วันนี้ก็เป็นวันดี เอาไหม
วันนี้ก็เป็นวันดีเขาให้โจกให้ลาบเลข3ตัวตรงๆเลยเนอร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาอยู่นี่
เออนั่นนะ
จะได้จบได้ลาบ
ให้โจขึ้นหลับ
เข้ามาได้เงินได้เงินได้ทองเข้ามาไหลมาเทมา
ท้องทำไมมีเยอะ
มาโกดมาขายเนาะ
เป็นโจกคือโผดคือโผดมาฝ่ายถ้าเป็นของจริงแต่คือโผดคือฝ่ายเลขสามตัวตรงๆโอ้ยซื้อกระจกมาไว้เงินเด้อ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ขอ
สองเต้าก็ไข่ออกคุณนะ
ๆน้องกับขยะออก
จบไปหลับ สอง
สีทอง
มาเว้นสิเนี่ย
ตั้งนะนะ
มาปีของไทย
ถึงนี่ครับตีเลยไหนนี่แคบได้อยู่เนาะ
น้องชอบเล่นน้ำนะ
ว่าหมาใหม่ขาวนะนี่ยังว่าออกสีแดงน้อยนะ
บอกลุงดอนนะอยู่บ้านลุงเจ๋ง
มุง
ตุ่มเมา
ใส่ตุ้ม
ใส่ตุ่มเมา
ตาได้ปลาไหลท้องเนี่ยมาได้แล้วครับ
มาประมาณ3 วัน 4 วันแล้วมั้ง
3 วันแล้วล่ะ
จำมาได้ละมาพร้อมกันเนี่ย
ครับ รู้สึกว่าครับ
แต่ต้ม รู้สึกว่ามันแปลกกันเลยขังไว้
อ๋อครับ
ลักษณะเป็นจะได้ครับ
ก็นั่นลักษณะมันสีแดงๆเหมือนตัวอื่นมันสีดำอ่ะตัวนี้มันพิษหมูอ่ะ
ครับ
มันตัวอื่นๆอย่างนี้ก็สีเทาๆอันนี้สีดำๆอ่ะ
แปลกเนาะครับถือว่าแปลก
อันตัวนี้มันเป็นของแปลก
ครับ
แปลก
มันเป็นสีทอง
ปกตินี่ตาจะออกไปหาทุกวันไหม
ไม่ทุกวันเนี่ยบางทีก็อาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้งนะ
ครับ ครับ อันนี้เพิ่งเจอเนาะครับเนาะ
เพิ่งเจอ
ครับ
ปีนี้กำลังเจอตัวเดียวนี่
ครับ แปลกเนาะ
คนอื่นก็มาได้ยินเคยเจอคำเตี่ย
แต่เนี้ยน้องขอท้าให้เธอให้